สวัสดีครับ มาพอกับช่องพ่อใหญ่หนุ่มพาเพลิน มื้อนี้ว่างจากการจากงาน บ่มีงานครับมื้อนี้ ว่าจะพามากินจูเนื้อโอ้ยเนื้อก็บ่ได้เนื้องามนำเขาดอกครับมื้ออื่นมื้อนี้วันวันโกนครับวันโกน มื้ออื่นวันพระตับก็บ่ได้พี่น้องคันเทน่าก็ได้หน่อยๆได้เนื้อบ่ค่อยสดปานใด ว่างก็เลยว่าอยากมาเฮ็ด จุจุ สิพาจุสิพาพี่น้องจุเบิ่งมันสิแซ่บคือเขาเฮ็ดบ่
มากินกับไผมื้อนี้
มื้อนี้มาหาหมู่ครับหมู่เขาเวียนอยู่ประปาครับ โบโบครับมาหาพ่อโบครับ
สวัสดีครับ
มาหาจัมโบ้ อืม มาหาไอ้จัมโบ้ ว่าสิพามาเฮ็ดจุเนื้อเบิ่งมันสิแซ่บคือเขาเฮ็ดบ่นะครับ มื้อนี้มีที่เด็ด ขัวสิเฮ็ดสูตรพรไส้ครับ ขัวเนื้อใส่น้ำมันหอยครับ ใส่ละน้ำมันหอยผมก็จะไปใส่ละขัวเนื้อใส่น้ำมันหอย
น้อยพันมาอยู่
น้ำมันหอยท่านได้มาอยู่
อืม กำลังไปกำลังไป
ขัวเนื้อสูตรพรไส้ครับสูตรรถแห่พรไส้ขัวใส่น้ำมันหอยครับบ่ต้องใส่น้ำใส่น้ำมันหอยอย่างเดียวแซ่บลืมเมียครับเสื้อผม เดี๋ยวมารอรับชมเลยเลยครับ เดี๋ยวเอาไปมาหั่นก่อน เลือกทางอีกเลยครับนี่ มีไล่ของมัน หันบ่ถือข้างมันค่าเขียวเด้ เนี่ย ได้มื้อนี้ว่างว่างจากการจากงานบรรยากาศก็ดีครับร่มวีวีครับ ปีนี้เขาว่าหนาวเบิดปีครับปีนี้ โอ้ย มาพี่น้องมา
เนี่ย
เฮ็ดแล้วแล้วบัดนี้มากินน้ำกันพี่น้อง จุเนื้อ
เฮ้ยนี่เด้อ
จุซีนจุซีน
นี่แหละคำเป็นไง นี่นี่ขาดได้อพี่น้องเด้อเด้อพริกเด้อ
อืม
นี่ ตุ้ยคักกว่านี่ อื
อืม
ม เด้อ
เป็นไงบาวโบแซ่บบ่
อืม
หักบ่
หากินเส้นไหนแบบนี้
อืม
เบิ้ง เบิ้งสิสดได้ป่ะนี่
อืม มื้อนี้เนื้อมันบ่ค่อยสดปานใดครับ เพราะว่ามื้ออื่นมื้อนี้วันโกนมื้ออื่นมันวันพระ เดี๋ยวรอบหน้าสิ พากิน
โอ้ย
จุอันนี้
สดเลยพี่น้องแซ่บคักดีพี่น้องสดเลยนี่
สิพาจุสามสิบกีบเลยครับพี่น้อง
อื ม
คลิปหน้า
ว้านี่ขาดเด้อ
อืม
ขาดบ่อยเด้อ
พ่อเพื่อน
อืม แนวนัวไปเด้อ นี่แม่ของไว้อีสานบ้านเฮา
พญาโบเพิ่นถามหาน้ำเทวดา
อืม
นี่คือน้ำมาจากสวรรค์น้ำเทวดา
มันต้องของคู่กันไหม อืม
น้ำเทวดา แซ่บพี่น้องแซ่บ
แม่นบอกพ่อใหญ่หนุ่ม
อืม เมียนแล้ว
เออเนาะคลิปนี้เขากินเนื้อเนาะคลิปหน้าไป
พากินผักขี้ริ้วคลิปหน้า ยำผักขี้ริ้วไว้ฉันเนาะพี่น้อง
นี่กินแล้ว ตามเด้อ
อืม
ตามแม่น้ำมันนิดเนาะ
น้ำเทวดา มาจากสวรรค์ เจ้ามยกขยกเอง
เออ คักแห้งดีพ่อใหญ่หนุ่ม
อืม
อ้อแซ่บเหมือนเด้อ อ้อสมกับคนมาหาดีตัวนี่
ว่าง เดี๋ยวพาพ่อใหญ่โบกินนี่แหละครับ กินจุเนี่ย
ผักเกิดก็ยังเนาะ กินกับผักเข้ากันอมลอมอมลอมเนาะ
ผักกะหายากครับบ่ได้เตรียมการหยังเลย
ลืมอยู่ว่า
อืม
ผักกระเดาเนาะ โอ้ย
<laughs> คิดอยากว่ามาหาพ่อใหญ่โบกับมาโหลดได้มั้ครับ บ่ได้นัดหยังกันเลยซื้อมากับมาเฮ็ดกันโหลด
อืม
ก็เลยมาถ่ายลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
ยังไงครับยังไง
บ่ได้เตรียมหยังเลย อย่าลืมเข้าไปเบิ่งช่องพ่อใหญ่หนุ่มเลยเด้อครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่หนุ่มเฮ็ดคลิปต่อๆไป หรือว่าพ่อใหญ่หนุ่มสิพา บ่ลำโจไปลำทางไหน รถแห่พรชัยโอดิโอสิไปแสดงทำการแสดงทางไหนเดี๋ยวพ่อใหญ่หนุ่มสิแจ้ง ทางเฟซ อีกที่หนึ่งนะครับ ฝากติดตามด้วยครับช่องพ่อใหญ่หนุ่มพาเพลิน
กด subscribe นะไหมครับ
กดซับตะไคร้นะครับเด้อ พ่อใหญ่หนุ่มก็บ่เคยเฮ็ดหรอกครับ กำลังเฮ็ดใหม่ ผิดพลาดอันใดก็สิขอรับไว้เพียงผู้เดียว ลองเฮ็ดเบิ่งซื่อ
เสียบบ่เสียบ
ฝากลูกในบ้านลานเอ้ยหวานในสวนเนี่ยครับเนาะ
อืม ฝากพี่น้องแฟนเพจแฟนติดตาม
อืม <laughs> ติดตามให้ด้วยครับ
อืม
บ่ตื่นเช้าไปตื่นสวย
<laughs>
เท่า
ซับตะไคร้ดูๆเด้อครับเด้อไปเบิ่งไปชมก็ได้ฝากนะครับฝากไว้นุ่มเนี่ย
แต่บ่ <laughs>
อืม
สำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่หนุ่มก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่หนุ่มเฮ็ดคลิปต่อไป ในเด้อครับลาไปแล้วสวัสดีคร
ครัับ
บ